วันนี้จะมาตอบคำถามสำหรับคนอยากเริ่มทำแบรนด์ มาดูกันเลยค่ะ
ซื้อผ้าที่ไหนดี อันนี้ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าจริงๆแล้วว่าแหล่งซื้อผ้าเนี่ยมีเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพาหุรัตน์สำเพ็งหรือว่าวัดสนนะคะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะเป็นแหล่งอันดับต้นๆเลยค่ะ ที่คนชอบไปเดินแล้วก็ไปเลือกจับผ้าจริงๆค่ะ เย็บที่ไหนดีคำถามนี้คงเป็นคำถามที่ลูกค้าหลายท่านสงสัย อันดับแรกเลยนะคะ อยากให้คุณลูกค้ามีโอกาสได้เข้าไปเยี่ยมชมโรงงานที่สนใจค่ะ เพื่อจะได้ดูลักษณะงานตัดเย็บ ความถนัดฝีเย็บของโรงงานนั้นๆค่ะ ดูเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์ที่เขาใช้ในการตัดเย็บนะคะ นั่นคือสิ่งที่โรงงานนั้นถนัดค่ะ ต้องซื้อผ้าจำนวนเท่าไหร่ดี อันนี้ต้องตอบไม่กักเลยนะคะว่าอยากให้ลูกค้าเนี่ยลองเอาผ้าที่สนใจเนี่ยมาขึ้นตัวอย่างก่อน เพื่อที่จะลองว่าเนื้อผ้านั้นเนี่ยเข้ากับแบบไหม ตัดเย็บออกมามีปัญหาไหม มีการหดตัวไหม ซึ่งอันนี้จะเป็นผลลัพธ์ที่ดีกับตัวลูกค้าเองนะคะ ก่อนที่จะซื้อจำนวนเยอะๆค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดซื้อมาจำนวนเยอะๆแล้วหากว่าผ้านั้นใช้ไม่ได้เนี่ยอาจจะต้องทิ้งไปเลยก็ได้นะคะทำ pattern ที่ไหนดี ปกติโรงงานการ์เมนต์จะมีช่าง pattern ประจำโรงงานเลยนะคะ แต่ว่ายุคสมัยที่เปลี่ยนไปทำให้หลายๆที่เนี่ยส่งงานออกไปให้ช่าง pattern ที่เป็นฟรีแลนซ์อยู่ด้านนอกโรงงานค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้ผิดนะคะ เพียงแค่ว่าถ้าหากลูกค้ามีการแก้แบบเนี่ยจะทำให้ลูกค้าใช้เวลาในการขึ้นตัวอย่าง แล้วก็ทำงานผลิตนานขึ้นค่ะ เพราะว่าช่างก็มีลำดับคิวของเขานะคะ แต่ว่าของ Guywan Factory เนี่ยเราจะมีช่าง pattern ประจำโรงงานเลยค่ะ สามารถพูดคุยรายละเอียดตัดเย็บ detail ได้โดยตรงกับช่าง pattern ของเราเลยค่ะ สำหรับคำถามที่ถามว่าเย็บนานไหมใช้ระยะเวลาในการเย็บนานแค่ไหน ในส่วนของระบบการ์เมนต์1วันเนี่ยช่างมีความสามารถในการตัดเย็บ 500-1,000 ตัวต่อวันเลยค่ะ เพราะว่าระบบการ์เมนต์เนี่ยจะแบ่งประเภท คนเย็บคอ คนเย็บแขน คนเจียนผ้า คนเย็บโค้ง คนเย็บลาชาย คนรีดผ้ากาว คนพิมพ์ผ้า คนเย็บซับใน คนเย็บกุ้น คนติดกระดุม คนเย็บซิปซึ่งเราใช้คนเกินกว่า 6 คนค่ะสำหรับจบงาน 1 แบบ
หลายๆ คนคงอยากจะรู้นะคะว่าเงินลงทุนที่ใช้ในงานผลิตเสื้อผ้าในแต่ละครั้งเนี่ยมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ในส่วนแรกนะคะคือค่าใช้จ่ายสำหรับงานขึ้นตัวอย่างค่ะ ซึ่งในขั้นตอนนี้คุณลูกค้ายังไม่จำเป็นต้องซื้อผ้าจำนวนเยอะนะคะ ให้ซื้อผ้าจำนวนน้อยก่อนค่ะ เพื่อที่จะมาลอง test งานตัดเย็บ แล้วก็ test ตัวเนื้อผ้าด้วยค่ะ ว่ามีความเหมาะสมกับแบบไหม จากนั้นก็จะมีค่าขึ้น pattern ค่าขึ้นตัวอย่างค่ะ ทั้งสองแบบนี้จะมีราคาไม่เกินอย่างละ 3,000 บาทนะคะ ซึ่งตรงนี้ขึ้นอยู่กับแบบค่ะและในส่วนที่ 2 ก็คือค่าใช้จ่ายสำหรับงานผลิตค่ะ ซึ่งคุณลูกค้าเนี่ยมีการตกลงแบบแล้วตกลงเรื่องการใช้เนื้อผ้ากับช่างเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้สามารถซื้อผ้าจำนวนเยอะๆได้เลยนะคะ ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นมาไม่เกิน 1,500 บาท ซึ่งตรงนี้เป็นราคากว้างๆนะคะ ขึ้นอยู่กับแบบค่ะ ยังค่ะ เนื้อหายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวรอติดตามกันใน EP หน้าค่ะ